สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่8กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่8กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก472 00 472 00เลข3ตัวบนออก200 200เลข2ตัวบนออก0 0 0 0เลข2ตัวล่างออก2 4 2 4ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่8กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก472 00 472 00เลข3ตัวบนออก200 200เลข2ตัวบนออก0 0 0 0เลข2ตัวล่างออก2 4 2 4ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่8กรกฎาคมครับเลข5ตัวออก472 00 472 00เลข3ตัวบนออก